คำติไม่ได้มีสำหรับแก้ไขเสมอไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ติมาเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบน่ารักคำตินั้นก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปทำตามนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังนอนแต่ว่าไม่หลับฝันดีนะครับเพราะว่าห้องคุณพ่อคุณแม่สามีนางเอกของเราเนี่ยค่อนข้างจะเสียงดังจนทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็รู้สึกโมโหนะครับมันเองก็เลยเดินออกมาตรงหน้าต่างแล้วก็ตะโกนบอกว่าคุณพ่อครับเสียงเบาๆหน่อยแต่ว่าก็เหมือนจะไม่ได้ผลนะครับทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมไปทำงานสายแน่เลยคุณลงไปบอกเขาหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณสามีเหมือนจะโมโหมากเธอเองก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบเดินมาที่ห้องคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าพอมาถึงก็ได้จ้าเอกกับทั้งสองคนกำลังกินเวลาอยู่นางเอกของเราก็แอบรู้สึกตกใจแล้วก็ประทับใจด้วยนะครับเธอเองก็เลยได้ยืนส่องดูได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้หาปูหาปลาไปด้วยนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็มาทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นเธอเองก็แอบนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วก็รู้สึกอิจฉาทางด้านคุณแม่เป็นนิดนึงด้วยนะครับแล้วระหว่างที่นางเอกของเรากำลังยืนคิดเพลินๆอยู่ทางด้านตาลุงกับคุณภรรยาเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาจากวิ่งนะครับทั้งสองคนก็ได้ชวนกันไปอาบน้ำแล้วก็แอบพูดสวีทหวานกันอยู่นิดนึงนางเอกของเราก็แอบได้ยินด้วยนะครับแล้วพอทั้งสองคนอาบน้ำไปได้สักพักนึงนางเอกของเราก็อยากรู้อยากเห็นด้วยนะครับเธอเองก็เลยมายืนส่องดูแล้วก็ได้ย่าเอเหตุการณ์แบบเมื่อคืนเลยนะครับส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็แอบรู้สึกอิจฉาเหมือนเดิมนะครับพอตกมาตอนเย็นทั้งสี่คนก็มานั่งกินข้าวด้วยกันนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านตะลุงกับคุณแม่เนี่ยก็ออกลูกสวีทหวานกันนะครับจนทำให้ทางด้านลูกชายรู้สึกโมโหมันเองก็เลยได้บอกกับทั้งสองคนนี่ครับว่าจะหวานอะไรขนาดนั้นหวานให้มันพอดีพองามก็ได้ครับรู้สึกเกรงใจผมบ้างสิส่วนตอนกลางคืนก็เหมือนกันนะครับเบาๆบ้างผมเองต้องตื่นเช้าไปทำงานพอทางคุณแม่ได้ยินเสียงลูกชายบ่นนะครับเธอเองก็เลยได้บอกว่าถ้าทนไม่ไหวก็ย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์สิบ้านนี้เป็นบ้านของฉันกับคุณพ่อนะส่วนทางด้านคุณพ่อพอได้ยินทั้งสองคนทะเลาะกันนะครับมันเองก็เลยพยายามห้ามแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยนะครับส่วนทางด้านคุณแม่ของเราก็เหมือนจะไม่ยอมหยุดนะครับมีหนำซ้ำยังพูดประชดลูกชายด้วยว่าไม่ได้เรื่องพ่อกับแม่ไม่ได้อุ้มหลานสักทีนึงนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยพยายามห้ามคุณสามีนะครับจากนั้นทั้งสี่คนก็เลยได้กินข้าวแบบตึงๆนิดนึงนะครับพอตกมาตอนดึกสามีนางเอกของเราก็กะจะแก้แค้นนะครับอยากจะทำให้เสียงดังแต่ว่าก็สู้ไม่ไหวนะครับมันเองก็เลยได้ถอดใจแล้วก็ได้ขอตัวนอนหลับฝันดีส่วนนางเอกของเราก็เหมือนเดิมนะครับเดินลงมาส่องดูแล้วก็ได้หาปูหาปลาไปด้วยนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็มาทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมนะครับแล้วสักพักหนึ่งทางด้านคุณแม่ก็เดินออกมานางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าจะไปไหนหรอคะทางด้านคุณแม่ก็เลยได้บอกว่าจะไปร้านเสริมสวยนะสิ หลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณลูกชายเนี่ยก็เดินออกมาคุณแม่ก็เลยได้บอกนะครับว่าไปส่งแม่ที่ร้านเสริมสวยด้วยนะทางด้านคุณลูกชายได้ยินแบบนั้นก็แอบบ่นอยู่นิดนึงนะครับว่าอายุป่านนี้แล้วยังจะไปร้านเสริมสวยอีกแต่ว่าทางด้านคุณแม่ของเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนี่ครับบอกลูกชายว่ารีบๆไปส่งท่านหน้าจากนั้นทั้งสองคนก็เลยรีบเดินออกไปหลังจากทั้งสองคนออกไปได้สักพักหนึ่งตาลุงของเราก็กลับจากวิ่งพอดีนะครับตาลุงของเราก็เลยตรงมาที่ห้องน้ำแล้วก็เข้าไปอาบน้ำนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็เปิดประตูตามเข้ามาทางด้านตาลุงของเราก็ตกใจนะครับมันเองก็เลยรีบเดินออกมาจากห้องน้ำส่วนนางเอกของเราก็เดินตามตาลุงมาจนทางด้านตาลุงของเราก็รู้สึกกลัวนะครับก็เลยพยายามถามนางเอกของเราว่าเธอจะทำอะไรแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับแม้ว่าตาลุงของเราจะขอร้องนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกกับคุณสามีก็นอนหลับฝันดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงจากห้องคุณพ่อนางเอกของเราก็เลยชวนคุณสามีแก้แค้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ผลนะครับนางเอกของเราก็เลยแอบเซ็งเธอเองก็เลยปล่อยให้คุณสามีนอนหลับฝันดีแล้วนางเอกของเราก็เลยเดินมาดักตาลุงอยู่ที่หน้าห้องพอตาลุงของเราเปิดประตูออกมานางเอกของเราก็เลยกระชากแขนมาที่ห้องนั่งเล่นนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมาทางด้านคุณแม่ของเราเนี่ยก็จะไปเที่ยวออนเซ็นกับเพื่อนๆนะครับก็เลยจะให้ลูกชายไปส่งที่สถานีรถไฟทางด้านลูกชายก็แอบบ่นตามสไตล์ของมันอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ออกไปส่งเหมือนเดิมนะครับจากนั้นทั้งสี่คนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันหลังจากคุณแม่กับคุณสามีเดินออกไปนะครับทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับตาลุงว่าคืนนี้เจอกันนะคะจากนั้นเธอเองก็เลยรีบเดินเข้าบ้านส่วนทางด้านตาลุงของเราก็น่าเสียไปนิดนึงนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่นอนหลับฝันดีเพราะว่าเธอเองกะให้คุณสามีหลับก่อนพอคุณสามีนอนหลับเรียบร้อยนางเอกของเราก็เลยเดินมาที่ห้องตาลุงนั่นแหละครับหลังจากนั้นน่ะก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมาทางด้านคุณแม่ก็กลับจากไปเที่ยวเรียบร้อยนะครับพอมาถึงเนี่ยก็พูดขี้โม้ให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้พูดประชดกับทางลูกชายไปด้วยนี่ครับว่าแม่ไม่อยู่เสียงน่าจะเบาสินะคงจะนอนหลับฝันดีกันแต่นางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามันก็ไม่เบาเท่าไหร่หรอกค่ะส่วนทางด้านตะลุงของเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับนางเกรงๆอยู่นิดนึงแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ